วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับวันนี้มีคู่ฟุตบอลทีเด็ดนะครับมีหนึ่งคู่นะฮะก็คัดสรรมาเน้นๆนะครับผมในรายการของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบียาร์รีลนะฮะเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยไปนำมาก่อนนะครับผม สองศูนย์ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นเกมในบ้านของบียาร์รีลนะฮะก็ ต้องเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะได้ไปต่อนะครับส่วนตัวผมมองว่าในบ้านบียาร์รีลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพอสมควรนะครับผมวันนี้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำได้หรือเปล่านะครับโอเคเรามาดูกันที่ในราคาต่อรองเลยครับวันนี้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยต่อมาที่อ่าหนึ่งลูกเลยครับผมแล้วก็ไหลมาที่ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ครับเอาจริงๆน่าสนใจไปทางฝั่งลิเวอร์พูลมากกว่านะฮะเพราะว่า ด้วยสถิติอะไรต่างๆนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของสถิติแล้วก็ข้อมูลกันหน่อยนะครับสำหรับในผลงาน head to head นะครับล่าสุดเนี่ยทางฝั่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็ตุนไว้ถึงสองลูกเลยทีเดียวก่อนหน้านั้นนะครับผมในปี สองพันสิบหก นะฮะเคยเจอกันในศึกของยูโรปาลีกนะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้ สามศูนย์ แล้วก็ทางฝั่งบียาร์รีลเนี่ยเคยไปชนะได้เหมือนกันนะฮะในเกมที่เป็นเจ้าบ้าน หนึ่งศูนย์ ซึ่งเท่าที่มองดูแล้วนะครับเกมในบ้านของบียาร์รีลเนี่ยก็ไม่ปล่อยให้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยปล่อยผ่านไปได้เหมือนกันนะครับโอเคเรามาดูฟอร์มส่วนตัวกันหน่อยนะครับผมทางฝั่งบียาร์รีลนะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเจอกับบาเลนเซียมานะครับผมแล้วก็ชนะไปได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกับแอตเลติกบิลบาโอครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมชนะเซลตาบีโก้ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ถล่มเอสปันยอนนะครับไปถึง ห้าหนึ่งซึ่งถ้ามองโดยรวมแล้วนะครับทางฝั่งบียาร์รีลเนี่ยเกมที่พวกเขาเล่นในบ้านนะครับก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมเกมในฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยแทบจะไม่แพ้ใครนะครับถ้านับดูแล้วนะครับก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เกมแล้วนะครับที่พวกเขาเล่นในฝั่งเจ้าบ้านนะฮะแล้วก็ไม่แพ้ให้ใครแต่ว่าฟอร์มโดยรวมนะครับในเกมที่ไปเยือนนะฮะพวกเขาแพ้ติดต่อกันมาแล้วถึงสองเกมนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมไปแพ้กับเลวันเต้ด้วยนะครับเกมที่ไปเยือนแล้วก็คาดิสได้ให้แพ้คาดิสไป หนึ่งศูนย์ ถ้าดูจากสถิติแล้วนะครับทางฝั่งบียาร์รีลเนี่ยมีประสบการณ์ในการเล่นฝั่งทีมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับการเล่นนอกบ้านเนี่ยมักจะโดนนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านยิงประตูได้นะครับผมโอเคทีนี้มาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลไปเฉือนนิวคาสเซิลมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ยังเก็บคะแนนได้ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าต้องไล่ตามในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมก็เก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาชนะมาแล้วถึงห้าเกมติดนะครับ ล่าสุดไปชนะเบียร์ริวนะฮะเกมที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ย สองศูนย์ ตุนไว้ก่อนนะครับก่อนหน้านั้นไปชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง สี่ศูนย์ ครับผมเฉือนแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงนะฮะในพรีเมียร์ลีกไปได้ สามต่อสอง นะครับในเกมของ เอฟ เอ คัพนะครับแล้วก็ไปเสมอเบนฟิก้านะฮะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ชนะมาได้สำหรับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าภาษีในตอนนี้นะฮะทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับในเรื่องของแรงกดดันนะครับที่พวกเขาเนี่ยมีตุนอยู่แล้วถึงสองลูกนะครับเกมวันนี้เนี่ย ยังไงนะครับผมพวกเขาเนี่ยน่าจะได้เปรียบพอสมควรครับสำหรับฟอร์มตอนนี้นะครับในฝั่งการเล่นนอกบ้านเนี่ยลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับไปเฉือนนิวคาสเซิลมาได้นะครับผมเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมแล้วก็ไปชนะเบนฟิก้ามาได้ด้วย สามหนึ่ง นะฮะชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ไปชนะอาร์เซนอลถ้าพูดกันตรงๆแล้วนะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะเกมนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยก็ถือว่าการเล่นนอกถิ่นนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับพวกเขาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่าวันนี้นะครับไปเจอกับบียาร์รีลนะฮะเกมในบ้านพวกเขาค่อนข้างมีพลังที่จะบัฟตัวเองอยู่นะครับผมในการที่จะต่อต้านนะครับฝั่งทีมที่มาเยือนเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรนะครับก็วันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะประมาทไม่ได้นะครับผมโอเคเรามาดูในส่วนของผู้เล่นกันหน่อยนะครับสภาพผู้เล่นวันนี้ทางฝั่งของบียาร์รีลนะครับเจ้าบ้านในเบื้องต้นนะครับมีบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นอัลเบโตเมริโนนะครับแล้วก็มีรอเช็คฟิตที่สามคนนะครับผมเป็นโมริโนนะครับผมคอนเควลินนะฮะแล้วก็ปิโน่ครับส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผมมีอ่าที่หายบาดเจ็บมาก็เป็นโรเบโตฟิมิโนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังรอเช็คฟิตอยู่นะฮะไม่แน่ใจเท่าไหร่นะฮะว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับผมในวันนี้นะฮะมาดูรายชื่อทางฝั่งของบียาร์รีลนะครับผมทางหน้าเป้าเนี่ยเป็นโมริโนนะครับตัวกลางลูกเป็นเซลโซนะครับผมแล้วก็กลางรับเนี่ยเป็นปาเลโจนะครับแล้วก็กาปูตัวริมเส้นเป็นซุกบูเซ่นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นตันจูมานะครับที่เป็นหลังคู่เซนเตอร์เป็นอัลบิโอนะครับแล้วก็โตเลสครับตัวแบ็กเป็นเอสตูปินันนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของฮวนฟอยส่วนผู้รักษาประตูนะครับเป็นลุลลี่ครับผมลงเข้าเสาในวันนี้นะครับมาในทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับสามประสานในหน้ามีโมเมดซาร่าครับผมซาดิโอมาเน่นะฮะแล้วก็หลุยส์ดิอาสในด้านกลางมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับผมฟาบินโยครับติอาโก้ครับแล้วก็แผงหลังเนี่ยคู่เซนเตอร์เป็นโคนาเต้ครับผมฟานไดครับแล้วก็ตัวแบ็กเนี่ยเป็นโรเบอร์สันแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์คาโนส่วนผู้รักษาประตูนะครับเป็นด้านของอาริซอนนะครับก็รายชื่อในส่วนนี้นะฮะอาจจะไม่ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนนะฮะได้พอสมควรนะครับสำหรับคู่นี้นะครับในเกมในบ้านของบียาร์รีลเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะแล้วรู้สึกว่าจะมีความฮึกเหิมอยู่พอสมควรวันนี้ก็เป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับที่บุกมาเยือนนะครับผมพวกเขาเนี่ยมีคะแนนตุนอยู่ที่สองลูกแล้วก็ขออนุญาตนะครับมาดูในส่วนของราคาต่อรองนะครับมันมีราคาหนึ่งลูกแล้วก็ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง นะครับผมมองว่าทางฝั่งบียาร์รีลนะครับน่าจะทุ่มเทนะฮะอย่างสุดชีวิตอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับที่พวกเขาจะได้ลุยในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งตอนนี้ในลีกของพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับไม่แน่ใจนะฮะว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยพวกเขาจะสามารถ มาเล่นในเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกหรือเปล่านะครับก็วันนี้พวกเขาน่าจะจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับมองว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะอาจจะทำได้แค่เสมอนะครับหรือไม่ถ้าแย่ที่สุดเนี่ยอาจจะมาบุกนะฮะได้ชนะไปแค่หนึ่งลูกนะครับผม ก็ถ้ากดไปในราคา หนึ่ง ลูกนะฮะก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปคู่นี้เลยนะครับผม บียาร์รีลนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเกมนี้ผมมองว่าทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ น่าจะบุกนะฮะถ้าให้มากที่สุดเนี่ยน่าจะชนะได้เพียงหนึ่งลูกนะครับแต่โอกาสนะครับผมมองว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทางฝั่งบียาร์รีลนะฮะน่าจะเสมอได้หรือไม่ถ้าให้จัดเต็มที่สุดนะครับน่าจะชนะลิเวอร์พูลได้เหมือนกันนะครับผมประมาณหนึ่งลูกนะครับซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะผ่านเข้ารอบไปได้อย่างแน่นอนก็วันนี้นะครับเป็นเกมในบ้านของบียาร์รีลนะครับผมขออนุญาตนะฮะในสายของการลงทุนนะครับเพื่อนๆขออนุญาตนะฮะลงไปทางฝั่งของบียาร์รีลนะครับวันนี้ผมว่ามาแน่นอนครับผมอย่างน้อยนะครับไม่น่าจะแพ้ลิเวอร์พูลขาดนะครับก็แนะนำเลยนะครับจัดไปครับผมทางฝั่งบียาร์รีลนะครับวันนี้น่าจะรับมือทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยได้อย่างเต็มที่แน่นอนก็โอเคนะครับผมเรียบร้อยกันดีนะครับหนึ่งคู่ทีเด็ดที่เลือกมาให้วันนี้นะครับอาจจะมีไม่เยอะนะครับวันนี้แต่ว่าเป็นคู่ที่ผมคิดว่าเนี่ยน่าสนใจที่สุดแล้วก็มั่นใจมากที่สุดนะครับก็ขออนุญาตนะครับเชียร์ไปทางฝั่งของบียาร์รีลนะครับผมเพราะว่า วันนี้นะฮะเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยน่าจะใส่อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าผมนะครับจะค่อนข้างชอบไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมว่ายังไงบียาร์รีลก็น่าจะมานะครับโอเคครับผมเรียบร้อยกันดีนะครับวันนี้ก็เพื่อนๆชอบใจหรือว่าถูกใจอะไรยังไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับในช่องของดูบอลเต็งเลมอนเดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วมาเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ